เองไงพี่จำได้ไหม
ฮะ นี่ไม่ล่ะ Dahon USA เลยนี่ made in เลย
เออ
ไหนนะ เป็นชุดปลดเร็วด้วยนะ
โอ้ย เด็ดว่ะ
หนึ่งสองสามกี่เกียร์วะเนี่ย
8ได้ไหมพี่
นับไหม
นับพี่นับพี่
นับถูกไหม
หนึ่งสองสามสี่ต้องนับที่โซ่อยู่ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่นับนะจะข้ามเข้าใจป่ะนับนี่ต้องนับที่โซ่อยู่ด้วย
เริ่มใหม่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ้ยแปดเลยเดี๋ยวขอคิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
8 speed
อุ้ยพี่ดูตีนผีก่อนพี่ดู
ถ้าพี่นับอีกรอบถ้าพี่นับอีกรอบพี่มายกแล้วกัน
แปด speed
พี่ดู ตีนผีด้วย
เฮ้ยแปด speed โอเคนะเพราะว่าปกติ Dahon เจ็ดเอง
แล้วก็สังเก ตง่ายๆนะตีนผีไม่เหมือนกันนะพี่ไม่เหมือนใครเลยนะ
ใช่ใช่
พี่เห็นไหมตีนผีไม่เหมือนกับตัวอื่นนะ
อืม
เออโอเคนะ
ตีนผีมันแบบว่ายึดกับเฟรมเลยนะเนี่ย
เออว่ะ ปกติมันจะต้อง
เห็นไหม
ทั้งเลยแล้วหนักเนี่ยถ้าแกะออกหมดเลยนะแบบสุดยอดเลย
มาอย่างไง
คันนี้สวย
เนาะ อันนี้สวยเลยเนี่ย
บอกเลยว่าสวยคันนี้
มันไม่ได้เป็นอ๋อมันสีดำเนาะออกสีดำเขียวๆเออ
ออกสีเขียวเขียว
สวยงาม
เขียวออกสีดำ
8 speed
เฮ้ยคันนี้กี่บาทเนี่ยน่าสนใจซื้อไปปั้น
นี่ ดูดิ
ไอ้นี้แม่งจะซื้ออย่างเดียวเลยวะ
นี่ นิ่มนะลองเลือด
เนี่ยนะ
โอ้โหติดปึดเลยเออมันฝืดเออได้
แต่ว่ามันไม่ได้ค่อยได้นั่นไง
ใช่ใช่เดี๋ยวหยอดน้ำมันก็ดี
อ๋อ
เราไม่ค่อยได้นั่น
เฮ้ยนิ่มนะ
ใช่ครับ
นี่แล้วที่ตรงนี้มีนี่ด้วย เนี่ยหมุนแฮนด์ได้ด้วยเห็นปะ
อืม
เห็นปะ
ปรับองศา
อืม
เออปรับองศา
ใช่ไหม
อันนี้มันก็จะเป็นรุ่นออกใหม่ๆมาแล้วเนาะพี่นะ
มันก็ประมาณนั้นกลางๆขึ้นมาหน่อย
เนี่ยมีที่เลื่อนนี้ได้ด้วย
กดเลย
โอ้โห Dahon คันนี้เด็ดว่ะ
คือ
เฮ้ยยาง
เฟรมคันนี้สวย
ยางสวยด้วยนะ
ยังดีเลย
เราไปแบบ
ยางเหมือนกับยางทางเรียบแต่ว่ามันมีดอกยางหน่อยนะลุยหน่อย
อ๋อทางเรียบเลยมันก็ไม่ค่อยดีนะ
ใช่มันจะล้ม <laughs> ลื่นล้ม <laughs> นี่แล้ว ไอ้ที่พับนี่ไหมที่พับนี่ที่พับเป็นรุ่นนี้เลย
อ่าอันนี้เขาเรียกพับเร็วว่าพับเร็ว
กด โอ้ยปวดมือไว้ มันต้องกดตรงเนี้ยแล้วก็พับ
แล้วก็ผลักลงใช่ไหม
เอ้ยโอ้ยแข็งเว้ย
ปล่อยมันก่อนเนอะไม่เป็นไร
เออ
แล้วมีอีกไหมมีอีกไหมดาฮอนมีอีกไหมดูด้วยสายตาหน่อยเลยมีแต่คันนี้ไหม
เฮ้ยแต่คันนี้สวยว่ะข้อพับเลย
อันนี้สวยเที่ย
speed ใช่ไหม
โดนเลย
Speed
8 speed
P8
speed P8 ก็คือ8 speed
P8 P8 ใช่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ร้านเขาเยอะเนาะ
นะ
ของเยอะพี่
ปลดเร็วทั้งหน้าทั้งหลังเลยฮะ
ขนาดของเยอะนะเนี่ย
ออกเยอะด้วย
แต่
โอ้
ผม
คือมันมีน้อยหรือว่าของมันหมด น่าจะของหมดมากกว่า
ดูยางเขาดีๆนั่นเลยนะเนี่ยหลุยเนี่ยหลุยไม่นี่
มันจะมาเป็นแบบล็อตๆอ่ะ
เนาะ
สมมุติใครมาก่อนก็ได้ก่อนอะไรประมาณนั้น
เออ อย่างนี้เราซื้อไปปั้นนะ
ซื้อไปปั้นคือไงทำ
ซื้อไปแบบ
พูดเป็นดินเหนียวไป
ซื้อไปเก็บ
เป็นดินน้ำมันดินเหนียวนะ
ไม่แต่อยากได้สีแดงมั้งอ่ะ
ไม่ แต่ผมไม่อยากแบบแนะนำว่าซื้อไปแล้วซื้อไปเก็บ
คือเราไม่ได้มีเงิน20 30 ล้าน100 ล้านซื้อไปเก็บ
นั่นไงตั้งอีก
พี่โหน่ง
เราซื้อไปขี่
แต่มันมีตัวหนึ่งที่ตัวเด็ด
ใช่ไหม
อันนี้ขอจบคลิปนี้ได้เลยไหม
อ่า
แต่ผมไม่จบละผมไปต่ออ่ะไง
อ่าจบ ผมไปต่อ
เดี๋ยวผมจะ
เพราะผมยังไม่ได้เวลา
อ๋อยังไม่ได้เวลาเอาไปตัวอื่นก่อน
อ่ะ ตัวอื่นตัวไหนไหนมีอะไรเด็ดไหนคุณบอกดิ
มันมีตัวหนึ่งผมมาเป็นชอบสายแบบสายปั่นเร็วสายปั่นอะไรเงี้ย
มาโลซ่า นี่ไอตัวนี้สวยว่ะมาโลซ่า
ไหน
เนี่ย
มาร์ค
มาร์คโรซ่าคืออะไรวะ
มา
มาโรซ่าไม่รู้จัก
ทำเป็นอันนั้นไปได้เนาะ ไอ้น้ำซอสมะเขือเทศโรซ่า เฮ้ยแต่คันนี้เนี่ย ดูดิ
พี่ดูไปก่อนแล้วกันผมหา
แต่ไม่แต่จักรยานเขามีแปลกๆนั่นเลยนะ
ใช่
ก็คือแบบว่า
อันนี้มี Scott Touring ด้วยนะใครที่หาอยู่อันนี้ USA เลยพี่ Cannondale USA
ฮะ
Made in USA
คันไหนคันนี้เหรอ
คันนี้ครับผม
สีแดง Cannondale
นำเสนอ Cannondale
โอ้โหนี่คันนี้เป็นอะไรวะไฮบริดหรืออะไรวะเนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เป็น
โครงมัน
โฮโมเป็นแบบ touring อย่างประมาณนี้อันนี้คือแบบสายที่เขากำลังหานี่มี Cannondale
สกอตเนี่ย Cannondale
อันนี้ตัวนี้ก็เฟรมสวยเฟรมยี่ห้อดังนะพี่
เฮ้ยดู
อะไรอะ
ที่แรก
โลโก้ดิ
วูดูนี่
โย โด
ทำไมโลโก้มันเท่จังอะ
อุ้ย
ตัวนี้พี่
เหมือนตาปีศาจเลย
ตัวนี้เป็นเฟรมที่คนเขาหานิยมกันเป็นสไตล์พวกวินเทจตัวนี้
หรอ อ๋อ
ยูโดเหรอ
เฟรมนี้เฟรมดัง
เป็นดัง
อันนี้ Cannondale อันนี้
สกอต
Scott Cannondale USA Specialized
เฮ้ยอันนี้สวยเฮ้ยพี่
อันนี้ฟิต
นี่ Specialized
อันนี้มันใช่ยี่ห้อเดียวกับที่เราไปเจอร้าน
ฟิต ใช่ใช่ใช่ Specialized เนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงรุ่นเดียวกันปะ
ไม่คนละรุ่น
หรอ
เฮ้ยเหมือนเรา
โอ้โหรุ่นนั้นมัน60,000เลยนะ Specialized
หรอเออเนาะโหแม่งสวยเนาะ
เออ
อยากวันนั้นอยากจะขอลองขี่อะพี่โหน่งบอกอย่าอย่ามึงเดี๋ยว
อย่า
เป็นรอยเดี๋ยวมึงซวย
เดี๋ยวทำสีให้เขาใหม่
ตัวนี้ฟิต เพราะว่านะจะออกเสียงที่คาร์บอนเฟรมแบบ
เฮ้ยนี่สวย ชุด105 หมดเลยเนาะ
นี่เฟรมคาร์บอนเลยเนี่ย105เลย
อืม
แล้วก็
ท่องมายัง105
รู้ละพอเริ่มรู้ไปเรื่อยๆพี่อย่าไปท่องมันเยอะ
ฮะ ใช่ไหม อูเตก้าอะไรเงี้ย
อาริยานี่ก็สวยเนี่ยคันนี้
เอออาริยาดังนะนี่
อาริยาล้อ
อาริยามันดังเรื่องเสือภูเขานะ เสือภูเขาไฮบริด
แต่ผมชอบคันนี้ก็ชอบโช้คอย่างเดียว
อารยา แล้วนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ยอะไร Gary Fisher เฮ้ยโห Gary Fisher เหรอ
ผมไม่รู้จัก
นี่ไง หายากนะ
แต่
Gary Fisher เนี่ย
อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีรายละเอียดดีโช้ค
ใช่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  เนี่ยเสือภูเขาแกรี่ฟิชเชอร์
พวกดุมพวกอะไรเนี่ยให้มาดี
ฮะ ไปใครคุยกับใครวะเนี่ย
นะ
เอาเชิญเลยครับ
อ๋อเหรอ
เขาบอกให้เราถ่ายไว้ก่อน
อ๋อ
ว่า
ไปถึงไหนแล้ว Gary Fisher Bridgestone โอ้โหคันนิดเดียว
ไม่ใช่ผมบอกว่าผมชอบทำแบบนี้แล้ว
ไปถึงไหนแล้วเนี่ยจุ๊บ
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้โหแน่นฟิต
ตัวนี้ก็ สวยเฟรม
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นนะ
อันนี้มันเป็นเฟรมอะไรเนี่ย
มันเป็นพับได้นะพี่ หายากนะ
อันนี้
ก้ามเบรกนี้ก็เป็นแบบ
มันเป็นไทเทเนียมเลยป่ะหรือว่าสเตนเลสเนี่ย
แคปเป๊ก น่าจะเป็นอลู
ไม่แต่มันเงาดีจังเลยนะ
สวยเนาะ
เออนี่ดูข้อพับมันดิ นี่รถ14 นิ้วเนี่ย
อันนี้สวยอันนี้สวย
โอ้ย
มีคันเด็ดกว่านี้นะ
คันไหน
ครบเวลาครบยัง
ฮะ
เวลาครบยัง
จี๊ปเหรอหรืออะไร
ฮะ
ฮะจี๊ปเหรอเอาต่ออีกหน่อย
ต่ออีกหน่อยนึงอ่ะโอเค
สมาชิกกำลังดูเพลินเลยอย่าเพิ่งรีบปิด อะไรนะอันนั้นพิงกี้เหรอเนี่ยพิกกี้อะไรน่ะไอเฟรมคู่อะ
อันนี้พวกนี้เป็น อันนี้จะเป็น รถพับที่แบบว่าราคาไม่แพง
เฟรมคู่เนี่ยนะ
พี่โน แล้วมีไอ้ตรงเนี้ยเด็ดสุดอีก มีเด็ดหลายคันเลย อันนี้เป็นแบบกระเป๋าหิ้วที่เห็นกระเป๋าหิ้วไหม
ไหนไหน
นี่ครับ ล้อน่าจะ14 นิ้ว
ล้อ 14
ล้อ14 นิ้วเป็นกระเป๋าหิ้ว
โอ้ย
อ๋อที่แบบหิ้วนะ
เฮ้ย
ใช่
มีที่หิ้วด้วย
เคยเห็นอยู่
ขึ้นรถไฟรถอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโหข้างหลังเป็น
มันพับอ่ะอ๋อนี่มันพับคออย่างเดียว
พับคออย่างเดียว
พับคอลงมาแต่ว่าเฟรมไม่พับ
ใช่ หิ้ว สวยอันเนี้ย
เฟรมไม่พับแต่ว่ามันมีกระเป๋าหิ้วอ่ะ
ยี่ห้ออะไรวะ ยี่ไรเนี่ยเอาเทอร์ป่ะ
เออ
OUT
เอา
U
เอา
เอารู
เอาทุนเอา
เอา
เอาทุน
ไอพวกนี้
เอาทุงอะไรสักอย่างเนี่ย
มารีวิวจักรยานแต่แม่งไม่รู้จักจักรยานเลยสัส
เอา ทุงอะไรสักอย่างเนี่ย
เอาถุงเอาถุง
TRUNK อ่ะ
ผมมันเอาตูดอย่างเดียว
เอาทุง <laughs> โอ้ย
อ่ะเนี่ยคันนี้สวยบอกเลยว่านี้เฟรมสวยด้วยพี่
แล้วก็นู่นอันนู้นเป็น2ชั้นเลยนะไอหลักอาร์อ่ะดูดิ
ใช่อันนั้นผมว่าเป็นโชคด้วยนั้นอ่ะ
อันนั้นใช่ไหม
หลักการเป็นโชค
โอ้นี่ตัวนี้น่าไอทิศน่าสนมากเลย
มาเดี๋ยวผมจะ
แต่มีอันเด็ดกว่านี้เดี๋ยวถ้าจบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูของเด็ดอีก
มีเด็ดอีก
มีเด็ดกว่านี้อีก
โอ้โห ตัวนี้น่าใช้เนาะ
ตัวนี้น่าใช้
ซื้อเนี่ยซื้อไปให้แฟนใช้
รู้จักตรงเนี้ย
ฮะ
รู้จักตรงเนี้ย
ใครเอ่ย
ใครวะ
อะไรอีกแล้ว
ไม่ฝั่งนี้ผมขอฝั่งนี้
ฮะ ไปเรื่อยเลยนะ ไป
จบยัง
ไปโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้พี่หลุยมาเหรอ เมื่อกี้คุยกับใครไปคุยกับเขาไหม มาแล้วไป
มือเพื่อนไปแล้ว
กิน